อันนี้เป็นเห็ดลูกชิ้น ตั้งชื่อให้ว่าเป็นเห็ดลูกชิ้นนะคะ จะชื่อ จะชื่ออะไรฉันไม่รู้ภาษาดอย แต่ฉันรู้ว่าฉันจะตั้งให้ว่าเป็นเห็ดลูกชิ้นนะ เห็ดไหนที่เราไม่เคยกิน กินเราก็จะไม่กิน เพราะว่ามันอันตราย บางเห็ดก็จะกินได้ บางเห็ดก็เมา สามีไปไหนวะ ทำให้เกิดอาการกลัวนะเนี่ย เห็ดลิลานี่ เห็ดสีลิลานี่รู้สึกว่าจะมีแต่สวิตนะ นี้แก่แล้วเนี่ย ถ้าแก่แล้วเราไม่ต้องเก็บไปหรอก เราต้องเอาอ่อนๆอะไรเนี่ย ปรากฏการณ์ของธรรมชาติ เห็ดนี่แหละเห็ดตัวเหม็นนะ พอแก่ตัวมาจะเหม็นมาก ทำไมต้องสังเกตนะ มันซ่อนอยู่ในหญ้านะคะเนี่ย อ่อนๆเลยเนี่ย ดูสิอ่อนและถ้วยแกงอร่อยมาก โอ้ย จะไปแกงใส่ วันนี้จะแกงใส่ปลาละ อืม ขยะ เก็บเพลินเลย คนมา โว้ย ทำไมได้เยอะจังน่ะ อันนี้มันใช่เห็ดหมากไหม อืม ใครรู้จักมั่งคะเนี่ย เห็ดนี้มันกินได้หรือเปล่าคะ ข้างหน้าเป็นสีแบบว่าแดงๆ แล้วมีกีบเยอะๆ ไม่แน่ใจเนาะ สามีได้เต็มถุงละ คุณนายบ้านฉัน มาเก็บเห็ดใส่เสื้อหนังตัวละหมื่นนู่นน่ะ อือหือ นี่ก็สวยแต่ว่า แก่แล้วไม่เอาไปหรอก
Was soll das essen?
ได้มาก อุ้ยอร่อยนะเนี่ย มันหมู ปิ้ง
Mhm, ganz hart.
โอ้
Weiß nicht, gut, oder nicht?
เนี่ย อันนี้เห็ดไม้ขอนเนี่ยรอยเขาตัดไปแสดงว่ามันกินได้ อ่าได้ดอกตูมเลย โอ้โห ดอกตูมสวย ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ต นี่ก็เห็ดขอนแต่มาเจอช้าไปหน่อย แก่ อันนี้กินได้ไหม นี่อ่อนๆนะ
Das.
อืม
Na, weiß ich nicht. Ist schon wieder anders, der andere.
อย่าเป็นอ่าน
Ja, das ist alles das das das. Weiß ich. Such mit dem, ja.
อืม Hab Look vergessen. Muss mitnehmen, ne?
Mhm.
นะขอข่มขืนหน่อย darling
Mhm.
ป่าเห็ดเขาเตียนเนาะไม่รกเลย เดินสบาย อ้าว นี่เรามาแล้วนี่ วิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ชมป่าเยอรมันวันหยุดนะ